เป็นเรื่องตั้งแต่ยังไม่ทันจะถ่ายซีรีส์ดราม่า Heroin The Series เอาผู้เยาว์มาเล่นซีรีส์ที่มีเนื้อหาและภาพจำที่ค่อนข้างติดเรท ซึ่งนักแสดงที่เขาประกาศมาเนี่ย ก็มีน้องแม็กอายุ สิบหก ปี น้องนิวเยียอายุ สิบหก ปี และน้องเจ๋ออายุ สิบเจ็ด ปี โอ้โห พอเห็นอายุของแต่ละคนเนี่ย พิธีกรรู้สึกแก่ขึ้นมาเลยนะฮะ
อีแก่บ้าน้ำลาย
ด่าทำไมอะยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะเออขอโทษครับ เมื่อกี้ดู GOOVE Review อินไปหน่อย อ่านะฮะ ก็เรียกเสียงฮือฮาทั่วโลกโซเชียลนะ ว่าเอ๊ะ มันเหมาะสมหรือเปล่า เมื่อเกิดดราม่าขึ้นเนี่ย ทางผู้กำกับอักษรย่อ หยวนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ก็ได้โพสต์ข้อความทาง Facebook ส่วนตัวของเขานะ ประมาณว่า ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ และขอบพระคุณชาวเน็ตส่วนหนึ่งที่เขาเป็นห่วงเรื่องผู้เยาว์แต่เรามั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเราจะจัดการทุกฉากอย่างเหมาะสมที่สุดสำหรับการดัดแปลงนิยายที่มีฉาก เอ็น ซีนดุเดือด เขาก็จะตั้งใจทำผลงานออกมาให้ดีที่สุด ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานและนักแสดงทุกคนด้วยนะคะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกคนขี้เกียจอ่าน ยาวเกินนะคะ ถ้าอยากรู้มากกว่านี้ก็ไปกดหยุดแล้วก็ไปอ่านเอาเอง ก็รอดูเลยนะคะสำหรับ Heroin The Series ว่าจะดุเดือดขนาดไหน